หลายๆ คนน่าจะเบื่อพี่จีนริมเลกันแล้ว มาดูสุนัขหรือว่าหมาริมเลกันบ้างดีกว่า ช่วงนี้หมาม้าของเจ้าโกลเด้นตัวนี้ ดูไม่ค่อยสดใสร่าเริงเลย น่าจะเป็นเพราะว่าเหนื่อยกับการเลี้ยงเจ้าตัวน้อย เจ้าโกลเด้นก็เลยอยากจะช่วยแบ่งเบาภาระของหมาม้า ด้วยการออกไปทำงานหาเงิน จะได้ทำให้หมาม้ากลับมายิ้มได้อีกครั้ง เจ้าโกลเด้นมาที่ริมทะเลพร้อมกับถังสีแดงคู่ใจ เมื่อเตรียมพร้อมแล้ว น้องก็ออกไปวิ่งไล่ล่าอาหารทะเลนะครับ มาถึงก็ได้เจอกับกุ้งมังกรตัวใหญ่เบิ่ม สีแดงฉาน น้องก็รีบคาบเอาใส่ถังทันที ได้มาแล้วหนึ่งอย่าง อย่างชอบเลยกุ้งมังกรอยู่ริมหาด ดูสนุกสนุกก็พอนะครับ อย่าคิดเยอะ อย่างที่ 2 กับอย่างที่ 3 ก็ตามมาติดๆ เป็นปลาไหลกับปูม้า น้องก็คาบเอาใส่ถังทั้งหมด ต่อมาก็ได้หอยมาเพิ่มอีก 3 อย่าง เป็นหอยเป๋าฮื้อ หอยตลับ และหอยสัง และอย่างสุดท้ายที่น้องได้มาก็คือปลาเก๋าตัวใหญ่ วิ่งไล่จับกันเหนื่อยแทบตาย น้องก็คาบทุกอย่างเอาใส่ถังทั้งหมด แค่นี้ก็น่าจะพอแล้ว เจ้าโกลเด้นนำอาหารทะเลที่ได้มา มาขายกับแม่ค้าคนกลาง ที่อยู่แถวๆนั้น เอาขึ้นชั่งบนแท่นชั่งน้ำหนัก เพื่อประเมินราคาอุ้ย หนักพอสมควรเลยนะเนี่ย เอาไปเลย 800 หยวน พอได้ตังค์มาแล้ว น้องก็รีบกลับบ้าน มาหาหมาม้า วันนี้หนูไปทำงานมา ได้ตังค์มาเยอะเลยแน่ ตั้ง 800 หยวน มาม่าก็ชมน้องใหญ่เลยว่าทำได้ดีมาก ถ้าเป็นไปได้ คุณผู้ชมอยากจะเลี้ยงหมา หรือว่าเลี้ยงแมวกันครับ คอมเมนต์บอกกันหน่อย